เมื่อพวกเรากลับมาอีกครั้งในคืนปล่อยผีในเกม DEVOUR และนี่คือคำสาปของอาซาเซลยังคงแพร่กระจายอยู่ ที่นี่ที่เราจะไปเป็นคณะละครสัตว์ที่เพื่อนของเราเนี่ยถูกสาปเรื่องราวจะเป็นยังไง และจะหลอนขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วกดไลค์คลิปนี้ และไปลุยพร้อมๆกันเลยค่ะ
คืออีอาซาเซลเนี่ย จะบอกว่าถ้าวันหนึ่งนะ เราต้องไปอยู่กับมันนะ มันโดนเราแน่ มันทำให้ชีวิตเราลำบาก
จริง เราจะยำมัน ฉันจะเอาพระเนี่ยห้อยคอมัน3 เส้นเลยพูดจริง
ฆ่าแล้วก็ฟื้นฆ่าแล้วก็ฟื้น
Los Angeles, USA.
ที่สหรัฐอเมริกาใน ระหว่างที่ทำงานเป็น
While working as a circus clown, cult member Kai Reweti loathed how the children's smiling faces reminded him of his unhappy childhood.
ตัวตลกในคณะละคร สัตว์สมาชิกลัทธิเจ้า ไข่ กลับรู้สึกหดหู่ทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของเด็ก เพราะภาพเหล่านั้นทำให้เขานึกถึงภาพในวัยเด็กที่ขมขื่นไม่เคยมีความสุข
In a jealous rage, Kai lured a group of teenagers to their deaths
เมื่อความริษยาและความ เกลียดชังกัดกินใจเขา
and disfigured their faces by gouging out their eyes.
ไข่ล่อลวงกลุ่ม เด็กวัยรุ่น ให้ได้พบกับความตายอันน่าสยดสยอง
Kai used the bloodied eyes to perform a summoning ritual, raising the demon Azazel to wreak vengeful havoc on the world.
ไข่ใช้ ลูกตาของเด็กเหล่านั้นเป็นเครื่องสังเวยในพิธีกรรมปลุกปีศาจ อาซาเซลขึ้นมา เพื่อปลดปล่อยความเกลียดชังของเขาที่มีต่อโลกใบนี้
But Azazel possessed Kai.
แต่แล้วอาซา เซลก็เข้าสิง
As fellow cult members, you must find a way to banish him,
ไค ใน ฐานะสมาชิกลัทธิ ที่เหลือ พวกคุณต้องหาวิธีการขับไล่ปีศาจตัวนี้ออกไป
and it's no laughing matter.
แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ง่ายๆแน่นอน
อ้าว
ตอนนี้เรามาอยู่ในหน้าอุโมงค์ตรงนี้เลย เขาเขียนบอกนะว่ามันอันตรายมากไม่ควรเข้าไปอ่ะเพื่อน
อ่าแต่เราต้องไปช่วยใครไง
โอ้ แล้วใครอ่ะ
แล้วใครล่ะ
แล้วใครอ่ะ
อ่า
เขาชื่อว่าใครไปโทเอ้ยพวกนายที่เล่นมุกซ้ำจริงๆเลยนะ
<laughs> ยังไม่จบ อ๋อ
เอาล่ะเราจะใช้เส้นทางนี้ในการที่จะเข้าไปดูว่าใครเนี่ยได้ทำอะไรเกี่ยวกับพวกลัทธิพวกนี้หรือเปล่า
บอกให้เพื่อนเปลี่ยนชื่อได้ไหม
ทางใต้ท่อระบายน้ำปกติมันจะเป็นน้ำเขียวๆป้าอันนี้ทำไมเป็นน้ำแดง
มันคือหนิม มันคือหนิม
น่าจะเป็นสนิม
สนิมป่ะ
อุ้ยเอ้ยนายเข้ามาแล้วออกไม่ได้เนี่ยดูดิ
ฮะ
อ้าว
เนี่ยปีนขึ้นไม่ได้
เฮ้ย
โถ่
บันไดนี่ไม่ใช้ไม่ได้เหรอ
ย ยังไงเราก็ต้องทำภารกิจให้เสร็จเรียบร้อยอยู่แล้ว
กลัว
แล้วอันนั้นคืออะไรนั่นคือ ตื่นเต้นเหรอหรือไง
อะไรอ่ะ
<chuckles>
กลัวไงกลัวอยู่
กลัวบ้าอะไรทำแบบนี้
เฮ้ย อันนี้
อุ้ยดูนี่สิ
ทุบได้ปะเนี่ย
นี่
อุ๊ย ไม่ได้
ตรงนี้เนี่ยมีเส้นทางไปฟันแฟร์ด้วยเห็นเปล่า
มัน
ใช่
อ๋อ
แฟร์ไปทางนี้
มันเป็นทางลับ secret ของใคร
เนี่ยใครซีเคร็ตฟันแฟร์
ไอ้ส่วนนี้ทางออกนะเพื่อนดูดิ
ตรงนี้มีทางที่จะไปท่อระบายน้ำด้วยฝั่งเนี้ย มาดูดิ
โอ้ยมันมีอะไรห้องอะไรอ่ะ
โอ้นี่ห้องแช่แข็ง
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
เอาด้วย
ด้านในดูเหมือนว่าจะมีเหรียญอะไรบางอย่างด้วยนะ ทุกคนลองส่องดู
แช่แข็งอะไรข้างในนะอุ้ยอุ้ยศพคนอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ศพคนนอนอยู่บนมีผ้า
ใช้
ไม่เห็น
มันอาจจะเป็นแค่แบบผ้าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
คลุมน่ะ
เพราะนี่เป็นคณะละครศาสตร์ยังไงเขาก็ต้องใช้พวกแบบว่าศพปลอมเป็นนักมายากลอยู่แล้วอะ
เออ เอา มีด้วยเหรอ?
กระดิ่ง
มี พวกมายากลตัดสองท่อนไงหุยฝั่งนี้ท่อระบายน้ำมีเครื่องสำหรับไอ้นี่ด้วยแหละ
อ๋อ
กรองน้ำเห็นไหมด้านล่าง โหน้ำแดงแปรด
นี่กล่องอะไรอ่ะ
อันนี้กล่องอะไรอะเพื่อนกล่องดนตรีเหรอ
เอ๊ะ
เนี่ย
แล้วไงต่อกล่องดนตรีได้เอาไว้ใช้ทำอะไรเดี๋ยวฉันเก็บให้แล้วกัน
อืม
เหมือนว่าในกล่องดนตรีอ่ะมันจะมีเป็นสัญลักษณ์กลมๆอะไรด้วยแฮะอาจจะต้องหาปุ่มเพื่อทำให้มันทำงานได้ปะ อู้ถ่านไฟฉายเก็บถ่านไฟฉายก่อนเลย
จุดจ้าจุดครบ
ในจดหมายเนี่ยเขาเจ้าบทเจ้ากรมากเลยนะเขาบอกว่าลงแข่งกินพายหมายชัยชนะแต่กลับสะดุดล้มละหน้ากลางถลายผู้คนที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็หัวเราะล่าไปหมดปีหน้าเขาคงเอาใหม่ ครั้งนี้พลาดก็คงไม่เป็นไรดูเขินนิดหน่อยแต่อย่างน้อยก็มีเสียงฮาลั่นกว่าใครแต่นั่นแหละถึงแม้ว่าจะอายเขาก็เป็นตัวตลกที่ขายความขายหน้าอยู่แล้วอะนะประมาณนั้น นี่ตรงนี้มีทาง
เฮ้ย ไปนู่น
ไหน
ไหน
นู่นนู่น
นี่เนี่ยมันมีทางชี้อยู่อะอ๋ออันนี้ไม่ใช่ทางเดิมเหรอเนี่ย
นายรู้ตัวไหมว่าตอนนี้นายอยู่คนเดียวอะ
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะดูเพื่อนดูดิ
ฮะ
ฮะ
เออ อะไรอะ
หุ่น
เฮ้ยตุ๊กตา
เดี๋ยวนอกจากแรงแดง นายเห็นขาข้างบนไหม เท้า
ขา
เฮ้ยของปลอมไหมนี่อันนี้ของ
ว้าย
ไม่ใช่ของ
ปลอมไหม
ของปลอมมั้ง
ปลอมแล้วดูจากสภาพแล้วมันดูยุ่นๆนะ
อุ๊ย ทุกคน
นี่สด
ดูโครงกระดูกตรงนี้ดิ นี่เขาเอาฮาเปล่าเนี่ย
ก็อย่างที่ใน story เขาบอกไงว่าใครเนี่ยจับเด็กๆมาแล้วควักลูกตาออกทำให้เด็กๆเจ็บปวดแล้วก็สาปพวกเขาไว้อะ อวัยวะเหรอมาเป็นชิ้นเนื้อเลย
อุ้ยเออมีหัวอยู่ข้างในด้วย
จุ
ฝั่งนั้นฉันเห็นนะเหมือนมีแสงไฟด้วยอะเพื่อน
โอ้
ไปดูดิ
มาเร็วทางออกอยู่ฝั่งนี้
โอ้โหข้างบนนี้ทั้งแขนทั้งขาห้อยเต็มไปหมด
ว้าว ฉันว่าเรามาถูกทางแล้วอะ นี่เนี่ยเป็นเนินเขาขึ้นไป
โอเค
ห่างออกไปไม่ไกลจากท่อระบายน้ำน่าจะเจอกับคณะละครสัตว์ที่ตั้งรกรากไว้อะ
อืม
นี่ไง <gasps> มีลูกโป่ง มาถูกทางแล้วเพื่อน
อุ๊ย Hula Hoop
ไปที่ให้สิงโตรอดหรือเปล่า
ในนี้มีกรงสัตว์ด้วยแฮะ ถ้าเกิดว่ามีพวกสิงโตที่มันหลุดออกมาทำไงอะ
นี่อะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิ เอ๊ะ มีตั๋วด้วยแฮะ
ไม่รู้เลย
โอ้ห้องนาฬิกาติ๊กตอก
ว้าว
ว้าวมีนาฬิกาเยอะขนาดนี้แสดงว่าตัวตลกรักษาเวลาอย่างมาก ไปกันต่อเถอะ
หลอนจริง
นายนำเลย
สำรวจที่นี่แล้วฉันรู้สึกว่า ห้องทุกห้องเนี่ยน่าจะอยู่ในห้องใต้ดินหมดนะเพราะฉันเห็นประตูเยอะมากอะ
เฮ้ยกรมาอีกแล้วกรมาอีกแล้วเนี่ยนายสนใจกรอีกแล้ว
มาก่อนอีกแล้วไหนไหนขอดูหน่อยสิ
เออเขาบอกว่าอะไร
ทำไมตัวตลกถึงไม่ใช้ลิฟต์อ๋อเพราะมันไม่ขึ้นลิฟต์หรอกมันชอบลงแบบกรี๊ดมากกว่า ขำไหม
เขาบินได้ไงมันเลยไม่ใช่ลิฟต์
ฮะ
จริงปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋องง
ขำยังไง
มุก
ขำก่อน
เดี๋ยว
ฝรั่งอ่ะเออ
ขำกี่โมง
นายได้ยินเสียงซุบซิบซุบซิบไหม
<chuckles>
เออเสียง
ได้ยิน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ใครพูดอ่ะ
ใครร้องไห้อะ
ฉันไม่รู้ฉันได้ยินเสียงมาจากตรงเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ร้องไห้เหมือนเขาพูดอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าย
นั่นใช่ใครหรือเปล่า
เขา
ใคร
ไหน
ใคร
ใคร
เข้ามาดูดิ
ใครนั่นนายไหม
เฮ้ย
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 ว้าย
พวกแกจะต้องโดนสาปอาซาเซล เฮ้ย
อุ้ย
ตรงนี้มีกุญแจ ฉันได้กุญแจห้องทำงานมา
กุญแจห้องทำงาน
แล้วนี่คือ
เพื่อนอันนี้มันหยอดเหรียญได้ฉันหยอดเหรียญได้ไหม is อุ๊ย
เอาของมาถวายให้ข้า ถ้าเกิดว่าฉันใช้กล่องดนตรีวางลงไปแบบนี้
ไหนอะในวางหรือยัง
และฉันก็ใช้เหรียญแบบนี้
ว้าว
อุ้ยกล่องปฐมพยาบาล
เฮ้ยดูดิกล่องมันหมุนแล้วมี
เฮ้ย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 มันจะว่ามันแปลกๆนะ
สัญลักษณ์อาซาเซลเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ทำไมอ่ะ ว้าย
แปลก
โอ้ยเกือบแสดงว่าพวกเราต้องล่อตัวอะไรสักอย่างด้วยกล่องอันนี้ ลองดูรอบๆดูสิโอ้โห ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่แบบนี้เลย
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยลิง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 
อะไรอ่ะ
ลิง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  โอ้โหลิงตีฉาบสัญลักษณ์แห่งความกลัวเลย
โอ้
ตอนนี้เราลองสำรวจรอบๆก่อนนะว่า ใครที่เราจะต้องเอามาทำสนธิสัญญากับซาตานอะ ฉันจะลองเดินสำรวจรอบๆตรงนี้หน่อยเมื่อกี้ตัวตลกเนี่ยมันผ่านฝั่งนี้ไปใช่ไหม <gasps> หุย
อะไร
โอ้ยห้องอะไรเนี่ย
ดูนี่ดิ ห้องตุ๊กตาถูกเฉือนอวัยวะทุกอย่างเอาแยกออกจากกันโคตรน่ากลัว
ห้องหุ่น
ในห้องอะไร
มีจดหมายตรงนี้ด้วยอะ ทำไมสิงโตในคณะละครสัตว์ถึงกินนักไต่ลวดนั่นก็เป็นเพราะอยากให้มื้อ
เอ๊ะ
หิวเปล่า
อาหาร ของสิงโตมื้อนั้นเป็นมื้ออาหารที่สมดุลที่สุดไงล่ะ
อ๋อพอนักเตะด้วยเขาใช้ความสมดุลในการแสดงไง
โอเคงั้นแสดงว่านักไต่ลวดนั้นน่ะขาน่าจะแข็งนะ
ฮาจัด อุ๊ยฉันเจอเหรียญ
หาคืน
โอเคเก็บเหรียญมาจุ๊บแจง
มีใครมือว่างไหม
ไม่ว่าง
เฮ้ยฝั่งนี้มีห้องแปลกๆอ่ะ ห้องตุ๊กตาเหรอเอ้ยห้องลูกตา ดูดิ มีกุญแจด้วยเพื่อน
เฮ้ย
เหรียญอีกอันหนึ่งจุ๊บแจง
นอกจากลูกตาแล้วฉันเห็นกล้องวงจรปิดด้วยนะ
หรือว่าในห้องรักษาความปลอดภัยจะมีกล้องวงจรปิดให้เราดูว่าไอ้ตัวตลกมันไปอยู่ที่ไหนอะ
นั่นน่ะดิ
โอ้ยพอมาที่อุโมงค์นี้ทำให้เขารู้สึกมึนยังไงไม่รู้อะ
บุญ
ทำไมตัวตลกถึงได้เลื่อนตำแหน่งเพราะเขา kill at party ยังไงล่ะ
คืออะไรกันนะ อุ้ยตรงนี้มีศพผูกคอด้วย
อุ้ย
เราหาทางกลับออกไปที่ท่ออีกรอบนึงเถอะ
เฮ้ย
ไอ้จุ๊บ
อะไร
ใคร
ข้างหน้ามีไอ้ไข่อยู่
เฮ้ยมายืนมองทำไมอ่ะ
เฮ้ยแต่มันยังอยู่ในภวังค์อยู่เราเลยยังพอไปต่อได้ไปเร็วมาเร็ว
ลอดขาไม่เอาไม่ได้หรอ
ไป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 
ถือไฟฉายอินฟราเรดไว้ดีๆนะเพื่อน
อืม
ถ้าเราจะมาเราต้องมาฝั่งที่มีตัวตลกเด็กตรงนี้ เลมอนเนต
อืม
เด็กกำลังขายเลมอนเนตอยู่ นี่ห้องอะไรอะ
เอ้ยผมเจอกุญแจ กุญแจแช่แข็ง
ห้องควบคุมความดันเปิดไม่ได้
ได้ไหมไม่ได้เหรอ
กุญแจห้องแช่แข็งฉันจำได้นะมันอยู่ตรงสุดทางอะ โอ้โหแล้วดูฝั่งนี้ดิ
โอ้โห
มีตุ๊กตาเด็กขายตั๋วส่วนข้างในมีอวัยวะทั้งเท้าแล้วก็ขา ไม่ได้ไปฉันได้ยินเสียงเอียดแอดอะจุ๊บแจง
มันอยู่ข้างบนหรือเปล่า
มันมีคนเดินนะ
นี่
มันห้องอะไร
โอเคเปิดประตูห้องความดัน <gasps> เฮ้ยตุ๊กตาเด็ก ตุ๊กตาเด็กอ้ายน่ากลัวน่ากลัว
เอามันหนี
เฮ้ย
เฮ้ยวางของวางของวางของ
ฉันเองฉันเองฉันเอง
โอเค
เอาสองอันเลยเว้ย
ถอยไปถอยไปถอยไปเอาสองอันเลยฉันบอกฉันเอง
เอ๊ะ อะไรนะ อยากเห็นจังเลยนะ เยี่ยม ได้อะไรมา
เฮ้ยหัว
ฮะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหัว
ข้างหลัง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 
ตัวมันตื่นด้วยตัวมันตื่น
อยู่ข้างหลังข้างหลังระวัง
เดี๋ยว เอาสูงเกินเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
พวกแกทำอะไรเอ้ยแสดงห้องนี้มันเข้าไม่ได้นะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะอ๋อเศษตั๋ว ฉันได้เศษตั๋วละ ห้อง security
มีป่ะมีป่ะเออมีนี่
ใครกุญแจอะไรบ้าง
ไว้มี
เก็บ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 วางเลยวางเลยเดี๋ยวมันหนี
เฮ้ยวางเลยวางเลยวางเลย
เอาเลยน้องเอาเลย เฮ้ยนี่ฉันอยู่ข้างนอก
เฮ้ยฉันเก็บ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 
เอามันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอ้
ขอดูหน่อย
โอ้
เก็บเลยเก็บเลย
ได้ไปแล้วหัว ข้างในนี้มีศพทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะเนี่ยฉันเก็บตั๋วก่อนนะ
โอ้ย
โอ้โหขาเป็นตอน
ในห้องทำงานมีของอะไรที่เป็นประโยชน์ไหมอะโอ้โหนี่ไง มันเอาเด็ก
นี่มันทำอย่างนี้ไง
โอ้โห
อะมาแยกแล้วก็เอาใส่ในตุ๊กตาดูดิตัวนี้ยังติดลูกตาอยู่เลย
โอ้โห ชักกี้จะชัดเลยเพื่อน
ไอ้ไข่นี่มันโรคจิตชะมัดอะ ฉันบอกเลยนะว่าฉันจะไม่ยอมให้อภัยไอ้ไข่นั่นเด็ดขาด ถ้าเกิดว่าพวกเราล้างคำสาปเรียบร้อยแล้วเราจะจับมันส่งตำรวจแล้วให้มันติดคุกไปยาวเลย
ฉันจะจับมันโบยก้น
โอเค
สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ในลัทธิเราอยู่ดีไอ้ใครอะ
อุ้ยวิ่งกันเต็มเลยหัวเด็ก
เจ้าเอามาแล้วหรือยัง
มีเหรียญครบสี่ไหม
พอ
ฉันเอามาแล้วเอาไป โอ้ หัวเด็กคนนี้
พี่แป้ง
ว่าไง
ใส่เหรียญให้หน่อยใส่เหรียญให้หน่อยต้องใส่เหรียญ
ใส่เหรียญด้วยเหรอ
ใส่ใส่ใส่
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่สามารถใส่ไปได้เลย
ใส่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 เหรียญ
ใส่เหรียญใส่เหรียญก่อน
ฮึบ โอเค ข้าจะทำให้เด็กคนนี้
ใส่อีกใส่
ไป
ใครมา
อีก
สู่นร
ใครมาใครมา
มันมาไหมเนี่ยมันมาไหมเนี่ย
ก ว้ายฉันหยิบเหรียญไปแล้ว
ใส่อีกใส่อีก
รอแป๊บมันกำลังโผล่
ใครว่างใครว่างรอข้างหน้าเลย
โอเคโอเคฉันใส่ฉันใส่ฉันใส่
ฉันใส่ไปแล้วฉันใส่ไปแล้วฉันใส่ไปแล้ว
ฮึบฉันเก็บเหรียญอีกอันหนึ่ง
ฉันใส่หัวแล้ว
เด็กคนที่สามจงไปสู่สุคติซะ
เราจะรอดไหมเนี่ยเพื่อน
แกทำอะไรของแกเนี่ย
เฮ้ย
มันจับไปแล้วมันจับไปแล้ว
เฮ้อ
วิ่ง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 กันไปก่อน
หาเหรียญหาเหรียญ
โอ้มันโบยก้น
ตอนนี้ได้ทั้งหมด4 คนแล้ว เราต้องใช้แสง UV เพื่อทำให้มันชะงักอะ เราเดินวนก่อนไหมแล้วค่อยไปช่วย เฮ้ยมันยังไม่คลั่งมันยังไม่คลั่ง
จุ๊บแจงโผล่แล้วจุ๊บแจงโผล่แล้วเห็นไหม
ใช่ไหมนั่นแกคลั่งหรือยัง
ใช่จะเจอลิงด้วยตอนเนี้ย
ไปต่อได้ไปต่อได้ เฮ้ยมันพ่นไฟใส่ฉัน
เอา
ข้าไม่ยอมให้แกทำหรอกนะ
เมื่อกี้นายไปส่องไฟฉายใส่มันใช่ไหม
ใช่ฉันส่องไฟฉายใส่มันอะ
ถ้ามันสงบนะอย่าไปส่องดิ
นายอย่าไปสะกิดต่อมมัน
เออ
ก็ฉันแค่ไม่รู้ว่ามันแบบมันคลั่งหรือเปล่าบางทีมันก็เดินเดินดุ่มๆอะ เฮ้ยฉันวิ่งออกมาที่
ชาร์จ
มา
สวนสนุก
มายังไม่มา
ชาร์จไว้ชาร์จไว้ชาร์จไว้
ยังไม่มาเลย
My God ข้างนอกมีสวนสนุกอะมีม้าหมุนด้วย
โอเคมันหายไปแล้ว
ฉันพยายามหาเด็กคนต่อไปก่อนนะพวกนายช่วยเหลือกันก่อนโอเค
มันอยู่แถวแจงนะ
เฮ้ยตรงนี้มีลิงตีฉาบ นี่แน่
Happy Birthday
เฮ้ยเจอกุญแจ เพื่อนๆฉันเจอกุญแจห้องไฟฟ้าแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย จดหมายเหรอ มีจดหมายอยู่ที่นี่ด้วยเขาบอกว่าทำไมฆาตกรต่อเนื่องถึงหันมาทำสวนเพราะว่าเขาถนัดเรื่องของการฝังอยู่แล้ว <gasps> ที่ทำพิธีอีกรอบนึงตอนนี้ฉันได้กุญแจห้องไฟฟ้ามาแล้วเราต้องรีบ
ไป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 
ลิงตีฉาบอยู่ทุกที่เลยหลังจากที่เราทำพิธีไปแล้ว4 ตัว
ว้ามันคลั่งอีกแล้ว
มันข้างทางนี้หรือเปล่า เข้าไปในห้องก่อนเข้าไปในห้องก่อนแล้วปิด
โอ้ยโอ้ย
กระเป๋าพยาบาลฉันถือก่อนเลย
ถือไว้
มีเหรียญอยู่ตรงนี้อ่ะอีกอันนึงนะ
เหรียญกับกระเป๋าพยาบาลอันไหนสำคัญกว่ากันน่ะ
ผมว่าเหรียญครับ
กระเป๋าพยาบาลตอนเนี้ย
อ๋อ
โอเค ฉันไม่รู้ว่ามันคลั่งไปถึงไหนแล้ว ว้าย
ยังรอดเหรอ
ไอเด็กนี่เปิดประตูเฉยเลยอะ
ฉันรอดอยู่
ไปเถอะ
แต่โอ้โหรอดแบบ
ไปต่อจุ๊บแจ๊ก
เฉียดฉิว
โอ้ยตกใจ ฉันเจอแล้วตัวหนึ่ง
ฉันเจอตัวหนึ่ง
ปึ้ง
เก็บ
มีอีกตัวแต่ว่าไม่ได้ยิน
สวย
เยี่ยม
นี่แหละเพื่อน
ต่อมดนตรี
นี่ห้องอะไรอะอ๋อนี่ไงห้องไฟฟ้าเจอพอดีเลยครับท่านผู้ชม
แต่เราไม่มีอ่ะไม่มีของ
ลองหาในนี้ก่อนนะเผื่อมี ในห้องไฟฟ้านี่ ไม่มีของเลยจักรชิ้นนะจุ๊บแจง
ว้าย
เฮ้ยมันมา
เราปิดประตูเลยเราอยู่ในห้องนี้แล้วปลอดภัย
ปิดประตูปิดประตู
เราอยู่ในห้องนี้แล้วปลอดภัยแล้วมันเข้ามาไม่ได้เพราะว่ามันตัวสูง
มันอยู่ในห้องนี้ คุณตัวตลก
อย่าไปบอกมันดิ
อย่าพูดมากแล้วเดี๋ยวจะแฉงฉายแสงใส่เลย ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราเดินผ่านมาฉันเห็นมันมีกล่องดนตรีอยู่นะจุ๊บแจงอยู่ตรงกลางอ่ะ
โอเคเฮ้ยมันอยู่นี่
เออ เพื่อแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่ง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 จุ๊บแจงนั่งนั่ง
เสียเปล่าเลย
มันไม่เข้ามาหรอก
มันอยู่ใกล้ๆเราเลย
มันไม่เข้ามาหรอกมันตัวสูง
เหมือนกับว่าเราต้องทำพิธีทั้ง 10ใช่ไหมเพื่อนเรานี้เรา
เออรู้สึก
ใช่
ทำไป4แล้ว
สี่แล้วใช่แล้วมันคลั่งใหญ่เลยตอนนี้
หรือ ต้องหาเหรียญอีก
ฉันจะบอกว่าตอนเนี้ยเราออกไปไม่ได้เลยมันเหมือนมันรู้ว่าเราอยู่ในเนี้ยแล้วมัน กำลังเดินวนอยู่
เราจะทำยังไงอะเราต้องมีสักคนหนึ่งเพื่อหลอกล่อมันเหรอหรือไง
พี่มันมีคนเปิดประตูไอ้เด็กนั่น
ไอเด็กบ้าดิเปิดทำไม ปิดประตู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จุ๊บแจงมันวิ่งไปหาจุ๊บแจงมันอยู่หน้าห้องพี่มันอยู่หน้าห้องพี่แล้วมันมันปล่อยแก๊สพิษมันปล่อยแก๊สพิษใส่พี่
ระวังมันปาอะไรใส่ด้วยอุ้ยลิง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 
โอ้เยอะจัง
โอ๊ยตายเลย
แล้วหัวตก
ไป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 
พี่แป้งหัวตก
ปาไอจอหัวตกจอหัวตกแล้ว หยิบหัวก่อน อ้ายมันเอาหัวไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
โอ้
ไม่แต่ไม่ผมเผาแล้ว ผมกำลังไปช่วยจุ๊บแจงกับแป้งอยู่
โอเค ฉันอยู่ชั้น
โอเคโอเค
ใต้ดิน
มันเอาหัวไปแล้วพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาใหม่
นี่ข้างล่างเห็นปะเนี่ยตรงเนี้ย
มาเอานี่ไปเอานี่ไปกินเอานี่เอ้ยทีละสองเหรอ
2 ตัวเลยอะเออนั่นแหละได้2
เฮ้ย
ที
ตัวเลย
เฮ้ยอีวา
ละสอง
คมคามคมคาม
ดูนี่สิ
เฮ้ยหวยมันโดนแล้ว
มันช่างเป็นอะไรที่สวยงามจุ๊บแจงสองตัวเลย
โอ้
ไป
เก็บไปแล้วไป
มันลงมาจากท่อ
ไป
โอ้โห
ไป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 พวกคุณไปพวกคุณไป
เร็ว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 
โอ้
เราต้องหาเด็กอีกแค่สองตัวเท่านั้นมันอยู่ห้องใต้ดินแน่นอนอะ
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ใต้ดินเพียบเลย
ทางนี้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 ช่วยกันยิงช่วยกันยิง ออกไปซะไอตัวตลกหน้าผีไป
วิ่งมาโว้ย
ทางใครก็ทางมันแล้วครับผม
เอ้ยอันนี้อะไรอะห้องใต้ดินเหรอ เราไปข้างล่างได้
ลงมาเจอลิง
ฆ่ามัน มีอีกไหม
ว้าย
ฉันจะกล่อง
มีอีกไหม
มานี่เดี๋ยวนี้
ตีแล้ว
ไอพวกเด็กแกอยู่ไหนเนี่ยไอลิง
อีกสองฮะ
มันลงท่อไปแล้ว
ไม่เจอเด็กเจอแต่ลิงไอ้นี่มันสวนสัตว์เขาเขียวไง อ๋อเดี๋ยวฉัน
อย่าพึ่ง
มาเป็น
เอาเหรียญ
อย่าพึ่ง
รู้
เฮ้ยฉันเจอตัวฉันเจอตัว
เจอเหรอวาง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 
วางเลยวางเลยวาง
โอ้ ตายตอนไหนน่ะ
พี่กิตกระเป๋าพยาบาลอยู่นี่หยิบไป
มีตัวหนึ่งอยู่ตรงม้าหมุนมีตัวหนึ่งอยู่ตรงม้าหมุน
มาหมุนยงบนดิ
อ๋อพี่ต้องเอาเหรียญขึ้นไปวางพี่มีเหรียญเลยข้างบนน่ะ
เฮ้แล้วนี่ฉันอยู่ไหนเนี่ย
โอเค
เฮ้ยเพื่อนฉัน
ฉันเอากระเป๋าพยาบาลไปแล้วกัน
อยู่ในเขาวงกต
นายอยู่ไหนเนี่ย นายเดินมาตรงทางที่มันมีแสงอะ
โอเค ฉันต้องค่อยๆเดินไปตัวตลกนั่นมาทำให้ฉันอยู่ในภวังค์อะ ฮึบ ตอนนี้กี่ตัวแล้วอะ
วิ่ง
ถอยหลัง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 
ว้ายไอ้ผี
ไปถอยไม่ทัน
ฉันอยู่ข้างล่างฉันอยู่ข้างล่าง
ฝังหัวฝังหัวฝังหัว
สวยแล้วไงวิ่งชนไปเลยวิ่งชนไปเลย
ฝังหัวฝังหัว
โอ้ ช่วยด้วยพวกเราจะไม่รอดแล้วเนี่ยพวกเราตายไปสอง
ทึบเหลือเกิน
แป้งมีเหรียญเปล่าแป้งมีเหรียญเปล่า
มีสิครับผมหยิบมาแล้วครับ
วางเหรียญเลย
เพื่อเธอ
เอาเผาเผาเผาหนึ่งเผาหนึ่งเผาหนึ่งเผาเลยเผาดิ
เผาไม่มี
เอาระบบหวังบอกมีเหรียญ
มี เฮ้ยพี่กิตมีอันสุดท้ายแล้วนี่
ใช่พี่โง่ถึงมันมีเหรียญไหม
เอาเลยเอาเลย
ไม่มีเหรียญ
หนูมี
เหรียญอยู่ไหน
โยนลงไป
โอเค
เร็ว
เผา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 
เผา
เอาเลย
เผาแล้ว
เผาต่อเลย ทำไมเผาพวกเราก็รอดเออ
10 ตัว แล้วมันจะจบยังไง ทุกอย่างมันจะจบยังไง หมดแล้วดิ อาซาเซล อาซาเซลเป็นยังไงบ้างอะ
โอ้
เลือดไหม
เฮ้ยเอ้ยฉันได้ยินยังได้ยินเสียงเดินมันอยู่เลย
นี่ไงนี่ไง
นี่นะ ใคร
มานี่เจ้าไซ เจ้าได้ทำบาปกับพวกเด็กไว้มาก ข้าจะลงโทษเจ้าอย่างดี ไม่ อย่าทำข้าเลยท่านซาตานท่านอาซาเซล ข้าแก้ตัวได้ <laughs> คนที่หัวเราะทีหลังนะมันต้องเป็นฉันต่างหาก
ฉันต่างหากเหรอ วู้
โอ้ my god
เย้
ลึกเกิน
เย้ จบยงอย่างสวยงามยยับ
เย้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเก็บฉากจบกันดีกว่าว่ามีฉากจบอะไรที่ถ้าเกิดว่าพวกเราทำพิธีไม่สำเร็จเนี่ยจะตายแบบไหนไปดูกัน ฮ่าฮ่า
อู้
พร้อมตายด้วยระเบิดนี่เราจะได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดของเด็กนั่นนะ
ใช่อมกลืน
เฮ้ย ฮ่าฮ่าตายเองเหรอ
อุ้ย
งั้นข้าขอรับวิญญาณเจ้าเลยแล้วกันแล้วมันแขวนเราไว้แบบนั้นเลยเหรอ
อุ้ย มันแขวนงี้เหรอแปะเป็น
แก
ประติมากรรมเหรอ
จบเลยอะ
จะเป็นตัวละครที่ตกแต่งฉากของข้าตลอดกาล
วอลเปเปอร์
หูย
วอลเปเปอร์
อย่างโหด
อ๋อถ้ามันเน่าแล้วก็เหลือโครงกระดูกอย่างเดียวไงเหมือนที่เราเห็นน่ะ
อ๋อเออจริง เฮ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ มาจ้ามาจ้านี่คือการโชว์เราพวกหมูนี่จะ
บินไปเลย
เฮ้ย
ถูกติดกับ ลูกโป่งไล่พวกมันลอยไปเลยใครลอยได้สูง
ไปด้วย
ไหนน่ะ
ที่สุดจะได้รับเงินรางวัลไป
ไม่มันผูกเชือกไว้ที่คอเรา
ไม่
ฮะ
โอ้ยไม่น่าละหายใจไม่ออก
อืม
เฮ้ย ตาดาดาดา
เฮ้ย
ฮะ
ดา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  ตอนนี้ลูกค้าของฉันเนี่ยเขาเหนื่อยกันมากเลยฉันก็เลยจัดให้เขานั่งตรงม้า
โอ้แล้วนอนแหงหลัง
เฮ้ย
หมุนน่ะนะ โอ้ยเอาศพเราไปเล่นเหรอ ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากอิฐก็ได้เพราะว่านี่อยู่ในท่อมีลูกโป่งมีแบบเด็กๆความกลัวอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าแต่ละฉาก
จริง เออ
ใช
เนี่ยก็คือ่ อลังการมากนะก็เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยน่าจะมีประมาณ3ฉากจบแล้วก็1 Good Ending นะคะและสำหรับครั้งหน้าถ้าเกิดว่า DEVOUR เนี่ยเขามีอะไรอัปเดตมาใหม่นะเดี๋ยวพวกเราจะมาเล่นได้ดูต่อแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบายวันนี้เก่งจังเลยแฮะพวกเราเก่ง้มากเลย
วู จบไวเย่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 
เฮ้ยวันนี้เราเก่งอ่ะ
เย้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 